สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ วันนี้เราก็ <coughs> จะมาติดตามผลงาน การฉีดยาของผมครับที่ว่าทุเรียนผมเสียเป็นโรคเป็นเชื้อราลงเพลี้ยลง นี่ครับวันนี้ก็จะมากับน้องต๊อกคนเดิมครับจากเดอะซันฟาร์มครับที่ดูแลสวนทุเรียนผมมาครับบอกวันนี้ก็ หลังจากที่ฉีดไปแล้วอาการเป็นยังไงแบบไหนก็เดี๋ยวก็ให้น้องต๊อกอธิบายให้ดูเลยครับผม
ไก่ฟ้าครับผม นี่ มาแล้วครับ แต่ดีวันนี้เข้ามาทันหน่อยนะ
โอเคครับวันนี้เข้ามาทันครับ
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้เราก็ได้ผสมยาเรียบร้อยแล้วครับผม ครับอันนี้เราจะใช้ยากันกี่ตัวครับ
วันนี้มีทั้งหมด 4 ตัว 5 ตัวครับผม
อ๋อครับผม
5ตัว ครับเพราะว่า ใบของพี่เพชรเนี่ยเริ่มแผ่ฉลาดแล้วแผ่ฉลาดแล้วเราต้อง กลับมาให้อาหารครับผม
ครับผม
เราต้องสะสมอาหารทางใบคือ ตัวเทอร่า ตัวเทอร่าตัวเนี้ยก็คือรอบที่แล้วเราไม่ได้ใส่เพราะว่าต้นเราโทรม
ครับผม อ๋อ โอเคครับ
แต่พอต้นตอนเนี้ยของพี่เพชรแล้วเนี่ย เริ่มสมบูรณ์และเริ่มสมบูรณ์เริ่มกลับสู่สภาพสมบูรณ์แล้วนะครับผม
ครับผม
แล้วใบเป็นหางดาบและแผ่ฉลาดแล้วเราต้อง รีบฉีดตัวนี้ครับตัวเทอร่า ในตัวเทอร่าตัวนี้มันเป็น
อ๋อ
อาหารหลักครับผมอาหารหลักมันมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วจะมีกลุ่มกับกรดอะมิโนโปรตีนทั้ง17ชนิดครับผม
โอเคครับ
ตัวเทอร่าตัวนี้นะครับ
ครับผมครับผม
เราต้องใช้คู่กับอีตัวเซนติด้วยครับเซน
ครับผมสตินี่แล้วก็
ตินี้มันเป็นธาตุอาหารรองครับผมรองและเสริมแต่ว่า
อ๋อ
ไอ เราอธิบายไปในคลิปที่แล้วและ
โอเคครับ
ในตัวเซนตินะครับผม
ตามไปดูได้เลยครับคลิป ที่ผม
แล้ว
ทำไปอธิบายไปครับ
สำคัญที่สุดแมลงลงด้วยอะไรลงด้วยอย่าลืม
ครับผม
พิโค
ครับผม
ตัวนี้ พิโคเป็นตัวฆ่าตัวอ่อนของแมลงนะครับ
ครับ
เขาไม่เลือกฆ่า เขาจะฆ่าทุกสายพันธุ์ทั้งตัวอ่อนของหนอนแมลงทุกชนิดพิโคเราฉีดยาฆ่าแมลงครั้งใดอย่าลืมพิโค
โอเค พิโคครับผม
ครับผม
จัดไปครับเพชรพาแนว channel เห็นเน้นให้ดูเลยครับผม
แล้วอากาศ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย
นี่ครับวันนี้อากาศดีครับวันนี้รอดไปครับ
ครับผม อากาศดีด้วย แล้วอย่าลืม อะตอม
ครับผม
อะตอมตัวนี้ เห็นเล็กๆแต่แจ๋วครับผม
ครับผม
ตัวนี้ ตัวอะตอม
ครับผมใช้เพื่อปรับใบ
ตัวนี้
เขาเรียกสารเคลือบใบใช่ไหมครับ
ครับผมไอ้ตัวเนี้ยเราจะตามในท้องตลาดก็คือยาจับใบ
โอ้
ครับผมแต่อีตัวอะตอมตัวเนี้ยมันจะเก่งกว่ายาจับใบตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม
ครับผม
ของเดอะซันฟาร์มตัวเนี้ย เป็นยาเจาะเกาะพอเราฉีดไปปุ๊บโมเลกุลตัวเนี้ยเขาจะลงซึมใต้ใบทันทีเลยครับ
โอเคครับผมอันนี้วันนี้เราก็คร่าวๆครับเพราะว่าเราได้อธิบายไปในคลิป2คลิปที่แล้วครับผม
ครับผม ครับผม แล้วก็ ฆ่าแมลงอันนี้เคมีแต่ของพี่เพชรยังมีอยู่เราใช้ของเก่าไปก่อน
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เราจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองจะได้ไม่ต้องเสีย
เออ
เงินหลายทอดนะครับเพราะเรามีของเก่าอยู่แล้วเราเอาของเก่ามาใช้ได้เลยครับผม
ใช่ครับ อันนี้คือเพี้ยครับ เพี้ยอะไรนะไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าครับผม
ครับผม
วันนี้ไก่ฟ้าลงด้วย
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู การฉีดยาอีกทีนึงครับครับ
ครับ นี่เดี๋ยวเราก็ตามไปดูแล้วครับผมนี่ครับทุเรียนผม2 ปีแล้วครับ2 ปีแล้วครับ
โอ้วันนี้ชื่นใจนะครับผม ถังฉีดยาแรงครับ
ถังฉีดยาแรงแล้วโอเคครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับผมวันนี้แรงแล้วครับ
มาทุกรอบมีปัญหาเรื่องถังทุกรอบเลยครับ
โอ้ต้นนี้สวยงามครับ
นี่ครับสวยครับ
นี่ครับผม
หลังจากที่ทรุดโทรมมานานครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มยิ้มออกแล้วครับผม หุบยิ้มมานานครับวันนี้มาเห็นต้นเห็นใบ
ครับผม
เห็นยอดที่พุ่งออกไปแล้วก็โอเคครับยิ้มได้
เข้ามาครั้งแรกก่อนใช้นี่เป็นไงบ้างพี่
โอ้โห
โอ้ต้องถามกับเจ้าของสวนเลยครับ
เห็นแล้วเศร้าครับอาการ ยอดไม่พุ่งไม่ขยับใบเหลืองใบอะไรหมดเลยครับ ครับฉีดพ่นไปทั่วๆเลยครับ ทุเรียนผมขาดการดูแลที่ว่าขาดความเข้าใจครับ อันนี้ได้ น้องต๊อกจากเดอะซันฟาร์มมาช่วยก็โอเคครับก็ พอมีความรู้มาแบ่งปันให้พี่น้องกันด้วยครับผม อันนี้เราก็ฉีดพ่นใต้ใบเหมือนเดิมครับ นี่ครับฉีดพ่นใต้ใบใต้ทรงพุ่มเหมือนเดิมครับ
พี่เพชรระวังนะ
ลืมไปว่าวันนี้มันมียาไอ้นี่อยู่ด้วย
อ่ะ ใช่พี่
มันไม่ได้สายชิว
<laughs>
นี่ครับยอดของผมออกมา สวยมากๆเลยครับผม สำหรับพี่น้องที่ติดตามผมตั้งแต่ต้นโทรมๆที่แรกๆก็อันนี้ผมฉีดพ่นเป็นครั้งที่
ครั้งที่สี่แล้วครับผม
อ๋อนี่ครับวันนี้ฉีดพ่นเป็นครั้งที่4แล้วครับ
ครับ ครั้งที่สี่แล้วรอบนี้ก็คือรอบที่สี่แล้วนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
นี่ครับครั้งที่ 4ก็โอเคขนาดนี้ก็โอเคผมถึงว่าดีมากครับดีมากครับ
นี่ครับ ครับ ครับผมผมเป็นตัวแทนก็ ดีใจด้วยครับผม
ดีใจครับผมไอผมเป็นคนใช้ก็ดีใจครับผม
ครับผม ครับผม
เพราะซื้อยามันแพงครับ
<laughs>
นี่ครับ ต้นนี้จากยอดที่ว่า2คลิปที่แล้วยอดผมยังไม่พุ่งมาเท่านี้เลยครับเนี่ย นี่ครับวัดจากไอ้ไม้ไผ่ที่ผมปักดูได้เลยครับ
พี่เพชรต้องยืนข้างหลังผมนะพี่เพราะลมมันไปนู่น
มางวดนี้ทั้งยอดทั้งใบพุ่งดีครับใบ สมบูรณ์เริ่มมาสมบูรณ์แล้วครับ
พี่เพชรต้องมานี่เพราะลมไปนู่นพี่ เวลาเราฉีดยาเราต้องดูแรงลมด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
นี่ครับใบเสียผมเริ่มสลุดเริ่มสลัดออกแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ แล้วใบใหม่มันก็จะออกมาทดแทน ดีมากเลยครับกิ่งก็เริ่มพุ่งออกมาแล้วครับกิ่งเริ่มพุ่งแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ครับผม
นี่ครับ
เป็นไงครับ
นี่ครับยอด
ต้นนี้ยอด
แตกออกมา
ปกตินี่พุ่งแบบนี้ไหมครับ
ปกติไม่พุ่งครับต้นของผมต้นนี้คือยอดไม่พุ่งกิ่งไม่พุ่งใบไม่สวยสมบูรณ์ขนาดนี้
อ๋อ ก็
มานานหลายเดือนครับ
คือยอดอั้นหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับยอดอั้น
อ๋อ แต่มารอบที่สี่เราฉีดมาแล้วสี่รอบรอบนี้รอบที่สี่ ต้องถามเจ้าของสวนครับต้นนี้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับดีใจเลยครับปลื้มใจเลยครับ
ครับผม
ปลื้มใจ
ทำจริงฉีดจริงครับ
โอเคครับ
ตัวนี้แล้วเห็นผลจริงด้วยครับ
ครับต็อกเดอะซันครับ
ครับผม
ฉีด4ครั้งยอดพุ่งกระจายใบสวยแล้วครับ
พี่เพชร
เริ่มฟื้นขึ้นมายอดเริ่มแตกแล้วครับ เห็นอย่างนี้ก็ ชาวสวนอย่างผมก็ชื่นใจนะครับ หลังจากที่เศร้ามานานครับ นี่ครับเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับ
เข้ามาครั้งแรกนี่ ก่อนที่จะมาฉีดก่อนที่จะมาทำนะครับผม
ครับผม
เข้ามาสวนพี่เพชรครั้งแรกพี่เพชรมีปัญหาพี่เพชรก็เลยติดต่อกับผมมาว่าเออต๊อก ช่วยมาดูสวนให้พี่หน่อยไม่รู้สวนพี่เป็นอะไร
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าผม
โอ้ยผมเป็นตัวแทนเข้ามาปุ๊บโอ้โห สวนเหรอครับเนี่ย
รู้
โอ้โหเป็นหลายโรคมากครับผม
<laughs> เป็นทุกโรคเท่าที่ทุเรียนก็เป็นนะครับผมบอกแล้วครับของผมอะแหล่งสะสมโรคเลยครับสวนผมครับ
เป็นทุกโรค
ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ นี่แหละครับก็ได้เรียนรู้กันไปจากสวนของผมนี่แหละครับ เป็นทุกโรคจริงๆครับไม่ได้โกหกครับ
ขนาดผมเข้ามาผมยังตกใจเลยครับผมโอ้โห
ครับผม นี่ครับคนดูแลยังตกใจครับโอ้โห
ครับผม
นี่ครับพวงมณีต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับหลังจากที่อันมานาน กิ่งข้างไม่ออกไม่โตแล้วครับเดี๋ยวก็ คงจะไปได้สวยแล้วครับหลังจากเจอยาชุดนี้ ยอดเริ่มแตกครับ
วันนี้มาแบบไม่ต้องมีอุปสรรคครับผม
ครับผมมาแบบหลายชิวเลยครับ
ครับผม ชิวเลยครับวันนี้ชิวเลยครับ
<laughs>
เนื้อตัวไม่เปียกนะครับผมดูครับนี่ครับ
โอเคครับไม่เปียกครับมาทีไรเปียกทุกคลิปครับ
3คลิปแรกนี่เปียกทุกคลิปครับผม
ครับผม อันนี้ไอ้ที่เห็นมันแหว่งๆนี่ผมขาดประสบการณ์การแต่งกิ่งไปหน่อยครับเลยแต่งกิ่งไปแหว่งเลยครับ กิ่งข้างนี้มันไม่แหว่งครับ ตัดผิดตัดถูก เลยแหว่งไปเลยครับ2 ปีแล้วครับผมดูแลผิดผิดถูกถูกมา นี่ครับใบเสียเริ่มร่วงลงไปแล้วครับใบที่มันเสียที่มันเป็นโรคเป็นเชื้อราเริ่มร่วงไปแล้วครับ
พอปุ๊บไอ้ใบพวกนี้ใช่ไหมครับผมพอใบเขาแตกออกใช่ไหมครับใบเขาแตกออกปุ๊บ ใบที่เป็นโรคใบที่เป็นเชื้อราใบที่เพี้ยลงพอเขาแตกใบใหม่ออกมาปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะสลัดใบเก่าทิ้งเลยครับผม
นี่ครับใบเก่าครับสลัดทิ้งแบบนี้เลยครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าฉีดแบบน้ำไหลหยดเลยก็ได้ครับเราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันไม่ใช่เคมี
ครับผม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เป็นออร์แกนิกครับผมมันเป็นคือออร์แกนิก
ครับผม
มันเป็นสารสังเคราะห์ครับผม
ครับผมปลอดภัยต่อคนใช้
ครับ ใช่ครับผมปลอดภัยต่อคนใช้ด้วยนะครับ
ครับ ถ้าไม่ผสมเคมีลงไปนะครับ
ครับ
เคมีก็อย่างเช่นยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนยาฆ่าเพลี้ยอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้ของเดอะซันเพียวๆอย่างเดียวก็โอเคปลอดภัยได้เลยครับแต่นี้ผมมันเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไก่ฟ้าลงก็ ผสมลงไปด้วยครับป้องกันทีเดียวเลยครับหน้าฝนครับ นี่ครับซึ่งต้นเจ้าปัญหาทีแรกเลยครับ
นี่แหละครับ
ยอดเริ่มมาแล้วครับผม นี่ครับยอดเริ่มมาแบบสวยๆ
ต้นนี้เหลืองทั้งต้นครับผม
ใช่ครับ นี่ครับเหลืองทั้งต้นครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
ตอนนี้ ฟื้นแล้วครับ
โอ้
แตกยอดมาแล้วครับแตกยอดแตกใบมาแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับแตกยอดมาแล้วครับ
ยอดข้างบนพุ่งแล้วนะครับ
ครับนี่ครับยอดพุ่งมาแล้วครับยอดเริ่มเดินครับ ยอดกิ่งเริ่มขยายครับ เริ่มพุ่งออกมาแล้วครับ สักหัวนี่ยังไม่โดนนะ
ครับผม
ใบเริ่มเขียวบ้างแล้วครับ ไอ้ใบเหลืองใบเสียก็ อาทิตย์หน้าก็คงจะหลุดร่วงแล้วครับ นี่ครับแตกยอดมาแล้วครับ มีปัญหาเรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็ปรึกษา น้องต๊อกได้เลยครับผมเรื่องต้นทุเรียนเป็นโรคเป็นอะไรครับปรึกษาได้ครับผม
ครับผมได้เลยครับ
เรามีทีมงานเรามีการบำรุงรักษาที่ดีต้นของเรียนเราทุเรียนของเรามันก็ดีครับ อย่างว่าครับการทำทุเรียนมันลงทุนแพงครับเราต้องดูแลมันให้ดีๆต้นนี้แตกยอด บำรุง ดีมากครับ แตกยอดมาดีมากเลยครับ หลังจากต้นทุเรียนของผมนี่มันเป็นโรคตั้งแต่เล็กๆเลยครับผม เป็นโรคตั้งแต่ต้นเล็กๆมันเลยโตไม่ทันเขาครับแต่ถามว่ามันตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มจะพุ่งไปตามพี่มันแล้วครับ นี่ครับเรามีคนดูแลคนรักษา มีความรู้จริงทำจริงแล้วก็รู้จริงครับต้นทุเรียนผมมันถึงได้ ฟื้นกลับคืนมาแบบนี้ครับผม ฉายาต๊อกยอดพุ่งกระฉูดต๊อกอะไรนะครับ
ครับผม ต๊อกยอดพุ่งครับผม
อ๋อต๊อกยอดพุ่งครับผม
ครับผมต๊อกยอดพุ่งครับ
ครับ ยอดทุเรียนยอดไม่พุ่ง
ยอดทุเรียนครับผม
<laughs> ทุเรียนยอดไม่พุ่งยอดมีปัญหาปรึกษาได้ครับต๊อกยอดพุ่งแห่งเดอะซันฟาร์มครับผม
<laughs> ครับผม
นี่ครับเราตั้งฉายากันหน้าสวนเลยครับแต่ยอดพุ่งจริงๆเลยครับ ยอดพุ่งกันเห็นเลยครับฉีดไป4 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่4ครับ4 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่4ก็ รวมเป็นระยะเวลากี่วันนะครับ
ก็เราเข้ามาตั้งแต่วันที่
4
4 กรกฎาคมครับผม วันนี้ก็ 28 กรกฎาคมก็เท่ากับ
22 วัน
24 วัน
24 วันครับ
ครับผม 24 วันที่เราเข้ามาทำเข้ามาฟื้นฟูต้นนะครับ
ครับผม
และเดี๋ยวเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงว่าที่เราฉีดไปแล้วทำไปแล้ว ผลตอบรับกลับมา ตัวแทน ดีใจครับผม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวรออีกทีสิ้นเดือนวันที่4นี่ครับนี่แค่24
ครับ
วันนะครับผม ก็เหลือเวลาอีกก็เกือบ10 วันเหมือนกันครับ ก็ดีใจแล้วครับผมทุเรียนผมเป็นแบบนี้ นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วครับเป็น หางแยกมาแล้วครับ อีกประมาณสัก1 อาทิตย์ก็จะเริ่มเป็นใบดาบครับ นี่ครับใบเริ่มเขียวเข้มแล้วครับผมหลังจากที่ใบของผมเหลืองๆมานาน ใบมันเหลืองๆมันเป็นเพราะอะไรครับ
ใบเหลืองพวกนี้นะครับเพราะเราต้องดูสาเหตุอีกทีเพราะตอนนั้นของพี่เพชรอ่ะใบเหลืองคือท็อปลงนะครับ ท็อปลงแต่ถ้าสมมติเราก็ต้องดูว่าบางสวนแต่ละสวน
อ๋อ
โรคแต่ละโรคไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
บางสวนเราต้นเราท็อปลงมั่ง บางสวนขาดแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ก็มีส่วนครับผม
ครับผมครับนี่
ครับ แต่ของพี่เพชรนี้ ท็อปลงครับผม
ทบลงครับแล้วก็ขาดแมกนีเซียมอะไรเซียมเซียมเซียม <laughs> ขาดหมดเลยครับ ขาดความรู้ด้วยครับผม อันนี้เราก็ได้
ทั้งท็อปลงด้วย ทั้งเพลี้ยจักจั่นฝอยลงด้วยครับผม
ใช่ครับผม
โอ้พี่เพชรนี่
ขาดธาตุอาหารด้วยครับผม
ครับผม พวกเชื้อราไวรัส แบคทีเรีย พี่เพชรมีหมดเลย
ใช่ครับ
ครับผม แต่ตอนนี้เราฉีดไป4รอบแล้ว พวกเชื้อโรคพวกนั้นก็เริ่มหายแล้วนะครับ
ครับผม
พอเริ่มหายปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาแทงใบใหม่ออกมาปุ๊บ แทงใบใหม่ออกมา แล้วเดี๋ยวพวกใบเก่าที่เพลี้ยจักจั่นฝอยลง
นี่ครับ
หรือพวกเชื้อราไวรัสลงอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะสลัดใบเก่าเขาทิ้งครับผม
โอเคครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนต้องขอบคุณผมนะครับเนี่ย
ครับ
มีเห็นทุกอย่างเลยครับ แล้วก็แก้มันขึ้นมาได้ดีเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวอันนี้เราก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทางทีมงาน ของน้องต๊อกด้วยครับ
ครับผม
น้องต๊อกยอดพุ่งครับจากทีมงาน
ครับผม
The Sun Farm ครับผม
ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
ครับผมขอบคุณครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพาแนว
ครับ ครับ
channel ด้วยครับผม ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ทำทุเรียนง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับอันนี้ก็ทำจริงเห็นผลจริงครับ ครับผมสวัสดีครับผมครัับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีคร บ
ครับผม